สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลัก 10 ล่างครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเลขหลัก 10 เลขท้าย 2 ตัวล่าง ผมก็จะมีเลขสูตรคำนวณ ทั้งหมดด้วยกัน 9 สูตรครับ ได้เลขคำนวณ 9 สูตรจะนับแต้มชนกันทั้ง 9 สูตรครับ เพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยล่างครับ จะได้มีข้อมูลให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดหาเลขเด่น หลัก 10 ล่าง สรุปเลข 9 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลัก 10 ล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น หลัก 10 ล่างครับ แต่มีด้วยกันทั้งหมด 9 สูตรคำนวณครับ เมื่อวิธีการคิดการคำนวณในทั้ง 9 สูตรนั้นจะนำเลขรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวล่าง งวดล่าสุดคือวันที่ 16 มีนาคม มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลัก 10 ล่างครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 7 ครับ บวกหลัก 10 ล่างคือ 0 ครับ เท่ากับ 7 บวก 0 ครับ ในสูตรที่ 1 ครับแสนบวก 10 ล่างเท่ากับ 7 บวก 0 7 บวก 0 ได้เท่ากับ 7 ครับ ตั้ง 7 ครับ นับลดจาก 7 มา 1 แต้มคือ 6 ครับ บวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 ให้นำหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 ล่างบวกหลัก 10 ล่างครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คือ 7 ครับ บวกหลัก 10 ล่างคือ 0 บวก 10 ล่างคือ 0 เท่ากับ 7 บวก 0 บวก 0 ครับ ในสูตรที่ 2 ครับพันบวก 10 บวก 10 ล่างเท่ากับ 7 บวก 0 บวก 0 7 บวก 0 เท่ากับ 7 7 บวก 0 เท่ากับ 7 ครับ ได้ 7 เป็นตัวตั้งครับ นับลดจาก 7 มา 1 แต้มคือ 6 ครับ บวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3ให้นำหลัก10บนบวกหลัก10บวกหลัก10ล่างครับหลัก10บนก็คือ6ครับ บวกหลัก10ล่างคือ0บวก0ล่างคือ0เท่ากับ6บวก0บวก0ครับในสูตรที่3ครับ10บนบวก10บวก10ล่างเท่ากับ6บวก0บวก0 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6ได้6เป็นตัวตั้งนับลดจาก6มา1แต้มคือ5บวกจากเลข5เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่3ครับต่อไปสูตรที่4ครับ สูตรที่4ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่างครับหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกหลัก10ล่างคือ0ครับบวกหลัก10ล่างคือ0เท่ากับ7บวก0บวก0ครับในสูตรที่3ครับหน่วยบนบวก10บวก10ล่างเท่ากับ7บวก0บวก0 7บวก0เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7ได้7ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ นับลด7มา1แต้มคือ6บวกจากเลข6เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่4ครับ ต่อไปสูตรที่5ครับ สูตรที่5ให้นำหลัก10ล่างครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1ครับหลัก10ล่างคือ0ครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1ครั้งที่1คือ9ครับเท่ากับ0บวก9ครับในสูตรที่5ครับ10ล่างบวกหน่วย3ล่างครั้งที่1เท่ากับ0บวก9 0บวก9เท่ากับ9ครับนับลดจาก9มา1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไป ให้เลข9ตัว9แล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่5ครับ ต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลัก10ล่าง บวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่2ครับหลัก10ล่างคือ0ครับบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่2ครั้งที่2ออก9 8 5หลักร้อยคือ2ครับหลักร้อยคือ9ครับเท่ากับ0บวก9ครับในสูตรที่6ครับ10ล่างบวก103ตัวล่างครั้งที่2ครับ0บวก9 0บวก9ได้เท่ากับ9ครับ เลข9นะครับ นับลดจาก9มา1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9นะครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับ นี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับ สูตรที่7ให้นำหลัก10ล่างบวกหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ครับหลัก10ล่างคือ0ครับ บวกหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ครั้งที่คือ4ครับเท่ากับ0บวก4ครับในสูตรที่7ครับ10ล่างบวก10 3ล่างครั้งที่1เท่ากับ0บวก4 0บวก4ได้เท่ากับ4ครับ นับลดจาก4มา1แต้มคือ3บวกจากเลข3เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่7ครับ ต่อไปสูตรที่8ครับสูตรที่8ให้นำหลัก10ล่างบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครับ หลัก10ล่างคือ0ครับบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครั้งที่3ออก9 8 9คือเลข9ครับเท่ากับ0บวก9ครับในสูตรที่ ในสูตรที่8ครับ10ล่างบวกและ3ล่างให้ที่3เท่ากับ0บวก9 0บวก9จะได้กับ9ได้9เป็นตัวตั้งนับลดจาก9มา1แต้มคือ8ครับบวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับ นี่คือสูตรที่8ครับต่อไปสูตรที่9ครับ สูตรที่9ให้นำหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่างครับหลัก10ล่างคือ0ครับบวกตัวเองเท่ากับ0ครับเท่ากับ0บวก0ครับในสูตรที่9ครับ10ล่างบวก10ล่างเท่ากับ0บวก0 0บวก0ได้เท่ากับ0ครับได้0เป็นตัวตั้งนับลดจาก0มา1แต้มคือ9บวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่9ครับ เมื่อได้เลขทั้ง9สูตรครับจะนับแต้มชนกันทั้ง9สูตรครับเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลัก10ล่างมานับตั้งแต่เลข1นะครับจะชนกี่สูตรครับเลข1ครับเลข1 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตรครับเลข1เป็นตัวที่1 9สูตรนะครับเลข1ครับ9สูตรครับต่อไปเลข2ครับ เลข2 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตรสูตรที่7ไม่มีเลข2ครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ไม่มีเลข2ครับ ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข3ครับเลข3 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตรครับเลข3 9สูตรนะครับ3 9สูตรครับ ต่อไปเลข4ครับนับแต้มเลข4ครับเลข4 1สูตร2สูตร สูตรที่3เลข4ไม่มีครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ไม่มีเลข4นะครับข้ามมาเลยครับเลข4ไม่มีครับต่อไปเลข5ครับเลข5สูตรที่1เลข5ไม่มีครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ไม่มีเลข5ครับสูตรที่2เลข5ไม่มีครับข้ามมาเลยครับไม่มีครับต่อไปเลข6ครับเลข6 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตรครับเลข6ชน9สูตรครับ เลข6นะครับ9สูตรนะครับต่อไปเลข7ครับนับแต้มเลข7ครับเลข7 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร สูตรที่5สูตรที่6เลข7ไม่มีครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข7ครับ ไม่มีเลข7ทั้ง2สูตรก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข8ครับเลข8 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร สูตรที่9เลข8ไม่มีครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีเลข8นะครับก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข9ครับ เลข9 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตรครับเลข9 9สูตรครับเลข9นะครับ9สูตรครับ ต่อไปเลข0ครับเลข0 1สูตรนะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตรครับเลข0ชน9สูตรครับ9สูตรครบทั้ง10ตัวเลขครับ ทั้ง10ตัวเลขที่ชนในตำแหน่งเลข ปักหลัก10บนปักหลัก10ล่างครับปักหลัก10ล่างสรุปเลขสูตรทั้ง9สูตรชนกันวิธีการคิดกันใน9สูตรครับได้เลขเด่นในเลขปักหลัก10ล่างนะครับในงวดวันที่1เมษายนครับ มีด้วยกัน5ตัวครับ5ตัวที่ชน9สูตรครับมี1 3 6 9 0ครับ1 3 6 9 0เป็นเลขเด่นปักหลัก10ล่างครับใน5ตัวนี้ใน5ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นชัดเจนที่สุดน่าจะ ในตำแหน่งหลัก10ล่าง เน้นไปที่เลข6นะครับเน้นไปที่เลข6น่าจะเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ น่าจะเป็นตัวเด่นที่สุดมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าในเลขปักหลัก10ล่าง ทั้ง5ตัวนี้ครับ1 3 6 9 0เลข6จะมาหรือไม่ครับหรือถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับที่มีแนวทางคิดคำนวณได้เลขเด่นในตำแหน่งเลขหลัก10ล่างนำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่าน มากที่สุดครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลข หลัก10ล่างครับจากการสรุปเลขสูตรทั้ง9สูตรชนกันนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่5ตัวครับ ใน5ตัวนี้จะมาหรือไม่ต้องลุ้นกันครับสมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่1เมษายน 2565 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขปักหลัก10ล่างครับสรุปเลข9สูตรชนกันได้เลขเด่น5ตัวนะครับใน5ตัวมี1 3 6 9 0ทั้ง5ตัวนี้จะมาหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับหวยสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่1เมษายน 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ